พรีเมียร์ลีกคืนนี้เดือดแน่นอน เชลซีเปิดบ้านรับเบรนท์ฟอร์ด เกมที่ชี้ชะตาฟอร์มทีม เราจะพาคุณดูตัวจริง แผนการเล่น และคาดการณ์ผลแบบเจาะลึก ถ้าคุณคือแฟนสิงห์บลู ห้ามพลาดคลิปนี้ ไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ คอบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพรีวิว ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก แมตช์หยุดโลก ฉบับเวสต์ลอนดอนดาร์บี้ เมื่อยักษ์หลับอย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ที่กำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านแบบสดๆ ร้อนๆ ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ทีมที่ชั่วโมงนี้ฟอร์มร้อนแรงจนใครก็ฉุดไม่อยู่ ไฮไลท์สำคัญที่สุดของวันนี้สแตมฟอร์ดบริดจ์กำลังจะต้อนรับเจ้านายใหญ่คนใหม่ เลียมโรเซเนีย กับการประเดิมคุมทัพในพรีเมียร์ลีกนัดแรก เขาจะพาเชลซีกลับมาพังงาด หรือจะโดนพิษสงของฝูงผึ้งเล่นงานจนปางตาย วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกประเด็น ข่าวคราวความพร้อม และวิเคราะห์สกอร์ไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีกันก่อนครับ สถานการณ์ในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ตอนนี้ต้องบอกว่าฝุ่นตลบจริง ๆ ครับ แม้เลียมโรเซเนียจะเริ่มงานด้วยการถล่มคู่แข่งใน เอฟ เอ คัพ ห้าต่อ หนึ่ง แต่เกมล่าสุดในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเลกแรก พวกเขาเพิ่งจะปราชัยให้กับอาร์เซนอลไป สามต่อ สอง แบบน่าเสียดาย โรเซเนียยอมรับตรงๆครับ ว่าทีมของเขาต้องเรียนรู้ให้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้นอกจากคะแนนในตารางที่ร่วงไปอยู่อันดับ แปด แล้ว กระแสแฟนบอลที่ต่อต้านบอร์ดบริหารก็ยังคุโชนอยู่ โจทย์ของเขาคือการพาทีมกลับไปติดท็อปโฟร์ให้ได้ แต่สถิติมันช่างน่ากลัวครับ เพราะเชลซีชนะแค่นัดเดียวจาก เก้า นัดหลังสุดในลีก แถมเกมรับยังเสียประตูขึ้นนำมา สาม เกมติดต่อกันแล้ว ถ้าวันนี้ยังโดนก่อนอีกแล้วก็ บันเทิงแน่นอนครับแฟนสิงห์บลู ตัดภาพมาที่ฝั่งผู้มาเยือนเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างครับ ใครจะเชื่อว่าทีมที่หลายคนปรามาสว่าจะหนีตายในฤดูกาลนี้ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนน มีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอันดับ สี่ เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น ฟอร์ม หก นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก พวกเขาเก็บไปได้ถึง สิบสี่ คะแนน เป็นรองแค่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลทีมเดียวเท่านั้นครับ โดยเฉพาะเกมรุกที่ดุดัน ยิงกระจาย สิบสาม ประตูจาก สี่ เกมที่ชนะรวด ล่าสุดเพิ่งโชว์ความโหด บุกไปทุบเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ใน เอฟ เอ คัพมา สองต่อ ศูนย์ สถิตินอกบ้านตอนนี้ชนะมา สาม นัดรวดในทุกรายการ ความมั่นใจของลูกทีมคีธแอนดรูสตอนนี้บอกเลยว่าทะลุประหลอดครับ มาดูสภาพทีมกันบ้างครับ เริ่มที่เชลซี ข่าวร้ายคือลีวายโควิลยังเจ็บยาว แต่มิไคโลมูดริกยังติดโทษแบน แต่ข่าวดีคือโคพาลเมอร์และริสเจมส์มีลุ้นคัมแบ็กกลับมาลงสนาม เช่นเดียวกับโมยเซสไคเซโดที่พร้อมบัญชาการเกมแดนกลาง และที่น่าจับตามองคืออเลฮันโดร กานาโชที่ฟอร์มสดเหลือเกิน มีสิทธิ์เบียดลงตัวจริงทางกราบซ้ายครับ รายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามของเชลซีในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูโรเบิร์ต ซานเชส กองหลัง รีส เจมส์ โฟฟาน่า ชาโลบา และกูกูเรยา กองกลางรับเป็นไคเซโดและเอนโซ กองกลางรุกเป็นหน้าที่ของเปโดรเนโต โคพาลเมอร์ กานาโช ส่วนกองหน้าเป็นเจ้าเปโดร ส่วนทางฝั่งเบรนท์ฟอร์ด แม้จะขาดจอช ดาซิลวา และฟาบิโอ กาวันโย แต่พวกเขาจะได้ดังโกอูอัตตารากลับมารับชัยชาติ และทีเด็ดที่เชลซีต้องระวังให้ดีคือ อีกอร์ ติอาโก กองหน้าที่ฟอร์มฮอตที่สุดคนหนึ่งในลีก ยิงไปแล้ว สิบหก ประตู เป็นรองแค่ฮาแลนด์คนเดียวเท่านั้น รายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามของเบรนท์ฟอร์ดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์ กองหลังเป็นคาโยเด เอเยอร์ คอลลินส์ และเฮนรี่ กองกลางรับเป็นยาโมยุกและยาเนล กองกลางรุกเป็นหน้าที่ของอูอัตตารา เยนเซน และชาเด ส่วนกองหน้าเป็นอีกอร์ติอาโก วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของเกมนี้ เชลซีของโรเซเนีย พยายามจะเล่นเกมรุกและเน้นครองบอล แต่ปัญหาหลักคือ ความเด็ดขาดในเกมรับ และสภาพจิตใจที่ยังดูเปราะบาง ตรงกันข้ามกับเบรนท์ฟอร์ดที่เล่นด้วยระบบทีมที่ลงตัวมาก พวกเขาไม่กลัวการมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์เพราะสถิติที่นี่พวกเขาเคยบุกมาชนะได้บ่อยครั้ง ประเด็นสำคัญคือ อีกอร์ติอาโกจะป่วนแผงหลังเชลซีได้แค่ไหน และโคพาลเมอร์จะแบกความหวังของแฟนบอลเชลซีไหวไหม เมื่อดูจากสถิติที่เชลซีเสียประตูทุกนัดในช่วงหลัง และเบรนท์ฟอร์ดที่เกมรุกกำลังติดเทอร์โบ ผมมองว่าเกมนี้จะเปิดหน้าแลกกันสนุกแบบทีใครทีมัน เชลซีอาจจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์และการประเดิมสนามในเกมพรีเมียร์ลีกของโค้ชใหม่ แต่ความเขี้ยวของเบรนท์ฟอร์ดจะทำให้พวกเขาแบ่งแต้มออกไปได้ ผมคาดสกอร์ที่เชลซีจะเปิดบ้านเสมอเบรนท์ฟอร์ด สองต่อ สอง ครับ และทั้งหมดนี้คือพรีวิวก่อนเกมเวสต์ลอนดอนดาร์บี้ในค่ำคืนวันเสาร์นี้ครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไร เชื่อในเวทมนต์เกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกของเลียมโรเซเนีย หรือคิดว่าฝูงผึ้งจะบุกมาเผารังพญาสิงห์ถึงถิ่น และคาดว่าสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ เอาละครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์เจาะลึกทั้งหมดของศึกเวสต์ลอนดอนดาร์บี้ที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวกสิงห์บลูที่กำลังรอคอยฟ้าหลังฝน หรือจะเป็นแฟนเดอะบีสที่กำลังฝันถึงพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีก เกมวันเสาร์นี้คือคำตอบที่ทุกคนพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง ถ้าคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์ฟุตบอลแบบจัดเต็ม เจาะลึกและรู้จริงแบบนี้ ก่อนจากกันไป ผมรบกวนช่วยกันทำสามสิ่งง่ายๆ เพื่อสนับสนุนช่องของพวกเราหน่อยครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผลิตคลิปวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้ออกมาทุกสัปดาห์ กดแชร์ ส่งต่อบทวิเคราะห์นี้ไปให้เพื่อนๆในกลุ่ม ไลน์ หรือ Facebook ของคุณ ได้มาล้อมวงคุยกันก่อนเกม กด subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ อัปเดตครับ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเราแบบใกล้ชิดยิ่งขึ้น ตอนนี้ช่องของเราเปิดระบบ Member Member หรือการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงกดปุ่มจอยหรือสมัครข้างปุ่มติดตาม คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ทั้งตราสัญลักษณ์เท่ๆข้างชื่อคอมเมนต์ และอีโมจิสุดพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น เพื่อช่วยเป็นแรงผลักดันให้ทีมงานของเราเดินหน้าต่อไปได้ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาลุ้นกันครับว่า ลอนดอนตะวันตกในวันเสาร์นี้จะเป็นสีอะไร สวัสดีครับ